ค่ะพี่น้องคะพบพ้อยายสิทธิ์แต่เช้าเลยค่ะมื้อนี้กับบรรยากาศฝนตกรินปรอยๆค่ะพี่น้องช่วงนี้นะคะกะถือได้ว่าพายุเข้ามาแล้วสองมื้อค่ะ เป็นฤดูกาลของช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาค่ะ ฝนก็ตกมาแล้วสองมื้อแล้วค่ะพี่น้องค่ะยายสิทธิ์ก็เลยมีโอกาสมาเว้าเรื่องหมอร้องหมอลำแต่เช้าเลยค่ะมื้อนี้นะคะยายสิทธิ์สินำเรื่องราวหรือโมเมนต์ดีๆ ของใจเกินร้อยมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแต่เช้าเลยค่ะมื้อนี้ เพราะว่ามื้อคืนนี่ค่ะยายสิทธิ์ได้เข้าไปเบิ่งไลฟ์ของบอสบอยกับซอแอนค่ะพี่น้อง มื้อวานค่ะ เป็นมื้อปฐมนิเทศของใจเกินร้อยค่ะพี่น้องค่ะ ทีมงานศิลปินในองค์กรของใจเกินร้อยค่ะพี่น้องกับเข้าหอประชุมค่ะ ในที่นั้นนะคะพี่น้องคะก็มีการหัวหน้าวงค่ะพี่น้องค่ะบอสบอยกับซอแอนเพิ่นก็ได้ออกมาให้น้องๆในทีมมาพูดมาคุยมาพบปะนะคะ พี่น้องแต่ตรงนั้นค่ะพี่น้องก็มีโมเมนต์ดีๆค่ะยายสิทธิ์ก็เลยอยากหยิบยกมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะพี่น้อง พูดได้เลยค่ะ ว่าบอสบอยศิริชัยค่ะ เป็นคนที่ให้เกียรติภรรยาให้เกียรติซอแอนมากๆค่ะ ถึงแม้ว่าผู้นำวงใจเกินร้อย คนอื่นก็จะติดหูติดตาว่าบอยศิริชัย แต่ว่าในเมื่อมีซอแอนอรดีเข้ามาเป็นหนึ่งในใจเกินร้อย เพิ่นก็ให้เกียรติภรรยาเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ เป็นภาพที่น่ารักมากค่ะพอตั้งแต่บอสบอยเปิดโต เพิ่นเปิดโตเพิ่นแล้วนะคะพี่น้อง เพิ่นก็ยื่นไมค์ให้กับซอแอนอรดี พบปะพูดคุยกับน้องๆในองค์กรของเพิ่นก็ให้เกียรติซอแอนได้พูดคุย ได้แนะนำโตได้คุยนั่นแหละค่ะพี่น้องกับทีมงานค่ะพี่น้องค่ะเป็นโมเมนต์ที่น่ารักค่ะพี่น้องเพราะว่าถึงแม้ว่าส่ำนี้ก็เอามาเว้าบ่ค่ะส่ำว่าให้เมียเว้าก่อนส่ำนี้ก็เอามาเว้าบ่แม่นเด้ค่ะ การให้เกียรติกันนะคะผัวเมียหรือว่าคู่ชีวิตการให้เกียรติกันแค่เล็กน้อย มันก็เป็นโมเมนต์ดีๆเด้ค่ะพี่น้องเป็นอีหยังที่แบบเบิ่งแล้วมีความสุขเด้ค่ะพี่น้องแม่นบ่ค่ะ แล้วที่นี่พ่อซอแอนเพิ่นได้เว้าพูดคุยกับน้องๆภายในทีมงานแล้วนะคะ พี่น้องสองคนเพิ่นก็มีอีหยังดีๆค่ะ ออกมาผู้ใดสิไปสิมาจั่งใดก็ให้บอกให้คุยเปิดใจค่ะ เพราะว่าบอสบอยก็บอกว่าให้เปิดใจคุยกับเพิ่นเลยค่ะ เพิ่นบ่ได้โกรธได้เกลียดเลยไผสิไปไผสิอยู่จั่งซี้แหมค่ะสิได้บ่ได้คือต่อสำหรับผู้สิไปค่ะ ผู้สิอยู่กะ ให้บอกจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าซ้อแอนเพิ่นก็ได้ออกมาเว้ามาคุยกับน้องๆ ประมาณว่าก็อยากให้อยู่ อยากให้สู้ไปนำกัน บ่ว่าสิพบเจอกับอุปสรรคอิหยังต่างๆ ก็อยากให้น้องๆ อยากให้คนที่เข้ามาน่ะ สู้ไปนำกันค่ะพี่น้อง จับมือสู้ไปด้วยกันค่ะ เป็นคำเว้าที่กินใจมากนะคะ สำหรับบอสบอยซ้อแอนเพิ่นได้ออกมาเว้าค่ะ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ดีๆ นะคะ แล้วภายในงานนะคะ พี่น้องคะ ความมีน้ำใจ แล้วก็ความว่าเพิ่นเป็นคู่บารมีคู่บุญนำกันนะคะพี่น้อง บอสบอยกับซ้อแอนเพิ่นก็ได้มีของเล็กๆ น้อยๆ สำหรับให้น้องๆ ทีมงานของเพิ่นนะคะพี่น้อง ก็สิเป็นเพิ่นจัดเป็นชุดเป็นชุดไปเลยค่ะพี่น้อง นั่นก็คือพวกยาสีฟัน ยาสระผม ครีมอาบน้ำ อิหยังต่างๆ นั่นล่ะค่ะ สำหรับใช้กับชีวิตกิจวัตรประจำวันของเฮานะคะพี่น้อง เพิ่นสิแพ็คไว้เป็นแพ็คเป็นแพ็คเป็นแพ็คไว้ค่ะ จั่งยาสระผมก็ขวดใหญ่บิ๊กเลยเด้ค่ะพี่น้อง ครีมอาบน้ำจั่งซี้ก็ขวดบิ๊กเลยค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ได้เตรียมไว้ให้สำหรับน้องๆ ผู้เข้ามาปฐมนิเทศในมื้อวานนี่ค่ะพี่น้อง แล้วสิ่งที่สำคัญที่ของแถมค่ะพี่น้อง <laughs> ของแถมที่บอสบอยเพิ่นได้แถมไปอีก นั่นก็คือสิ่งสำคัญมากค่ะ หนังสือสวดมนต์ค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ซึ่งบอสบอยเพิ่นก็ให้เว้ากับน้องๆ ว่า เพิ่นตั้งแต่สมัยเพิ่นอยู่กับพ่อเอะมาเลย เพิ่นสามารถสวดมนต์เองได้กับปากตั้งแต่พุ้นเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นก็แนะนำให้น้องๆ ค่ะว่า สวดให้มันได้นะคะ แล้วก็เวลาทุ่มหนึ่งหรือทุ่มครึ่งนี่ล่ะ ยายสิทธิ์ก็หาเว้าผิดนะคะ ก็ให้รวมตัวกันที่หอตรงนั้น หอประชุมตรงนั้นนะคะ ให้รวมตัวกันสวดมนต์ทุกวัน นั่นเห็นบ่ค่ะ เป็นโมเมนต์ที่ดีเด้ ยายสิทธิ์ว่าค่ะ แล้วเพิ่นก็ได้แจกหนังสือสวดมนต์ให้น้องๆ ดูแลดีๆ เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็ได้แนะนำว่าการสวดมนต์ภาวนานี่มันก็ทำให้คนที่มีใจที่แบบว่าวู่วามก็เย็นลงได้ แล้วก็คำสวดมนต์หรือหนังสือสวดมนต์นี่ก็สิทำให้คุ้มครองตัวเองค่ะพี่น้อง โตของแต่ละบุคคลนั้นได้นะ ก็เป็นคำชี้แนะ เป็นคำแนะนำจากผู้นำทีมงานที่ดีค่ะพี่น้อง ค่ะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักไหมคะพี่น้อง เป็นครอบครัวที่อบอุ่น มีแล้ว เห็นแล้วนะคะพี่น้อง เพิ่นกะเว้าพูดคุยกับทีมงานของเพิ่น หยอกล้อกันค่ะ บอสบอยก็เว้าเป็นกันเอง ซ้อแอนก็แนะนำน้องๆ แบบว่าคำเว้าของเพิ่นนี่ ยายสิทธิ์จำมาบ่ได้เบิดค่ะพี่น้อง เป็นคำเว้าที่ถ่ายทอดออกจากขั้วหัวใจน่ะแหมค่ะพี่น้อง จากส่วนหนึ่งที่แบบจริงใจน่ะแหมค่ะ จริงใจแล้วก็ถ่ายทอดออกไปให้น้องๆได้รับฟังน่ะแหมค่ะพี่น้อง ค่ะ ซ้อแอนจั่งซี้ อย่างเช่นซ้อแอนนะคะ เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นอีกผู้หนึ่งก็แนะนำโต เพิ่นก็เป็นน้องใหม่ผู้หนึ่งคือกัน เพิ่นก็เว้าจั่งซี้ค่ะ ก็แบบว่าให้น้องๆคลายเครียด ให้น้องๆเข้าถึงโตเพิ่นได้ง่ายจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง บ่ถือเนื้อถือโต แล้วก็บ่แยกแยะว่าตัวเองเป็นไผ ตัวเองสำคัญกว่าน้องๆจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง เพิ่นก็แนะนำโตเพิ่นว่า เพิ่นก็เป็นน้องใหม่คือกัน แล้วก็ขอให้อยู่นำกันไป สู้ไปนำกัน บ่ว่าสิพบเจอกับอุปสรรคอิหยัง ก็อยากให้น้องๆสู้ไปนำกันจั่งซี้แหมค่ะ ฟังแล้วมันรู้สึกอินไปกับคำเว้าแหมค่ะพี่น้อง เป็นคำเว้าที่เป็นผู้นำที่มีความคิด แนวทางความคิดดีแหมค่ะพี่น้อง บ่สามารถอธิบาย ถ้าได้ฟังคำเว้าเพิ่นในไลฟ์นั่นค่ะพี่น้อง มันสิรู้ค่ะว่า เป็นคำเว้าที่ถ่ายทอดออกจากหัวใจเฮาอีหลีค่ะพี่น้อง หวังดีกับองค์กร หวังดีกับทีมงานอีหลีค่ะพี่น้อง ค่ะ การว่าเข้ามา บ่ว่าไผค่ะ ก็ต้องมีมั่งค่ะ อุปสรรค แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าอย่าถอย ให้สู้ค่ะ เพราะว่าบางคนก็ไต่เต้าจากการเป็นแดนเซอร์ ไต่เต้าจากการได้เข้ามาในทีมหมอลำดังๆ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วค่ะ อยากให้น้องๆที่มีโอกาสตรงนั้นนะคะ ให้รีบคว้าโอกาสนั้นไว้ค่ะ ให้สู้ น้อยเด้อค่ะ สิได้เข้าไปตรงนั้นง่ายๆนะคะพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้เข้าไปแล้วก็ให้รักษาโอกาสนั้นไว้ดีๆนะคะ พี่น้องค่ะ ยายสิทธิ์ก็ขอฝากไว้ค่ะ เป็นความโชคดีของน้องๆของลูกๆแล้วที่ได้มีโอกาสเข้าไปในทีมหมอลำที่มีชื่อเสียงระดับประเทศขนาดนั้นนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ